มึงเป็นไข่ไปเดี๋ยวกูเป็นคนเองมึงเชื่อใจกูดิกูเปิด
อ่าได้เฮีย
เชื่อใจกูกูไม่เคยกูไม่เคยนี่เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มพัน
เออกูเป็นคนที่แบบ ค่อนค่อนข้างแบบแบบเออ
ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้าง
กู
ค่อนค่อนข้าง
<chuckles>
ค่อนข้างอะไรอ่ะ
<chuckles> ก็เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเชื่อมึงต้องเชื่อใจกูเว้ย กูกูไม่เคยกูไม่เคยกูไม่เคยทำเพื่อนคนไหนผิด <laughs>
นี่ไงเฮีย
<laughs>
อะไรนะ มึงจะพูดอะไรนะมึงจะเก๋มันตะกี้อ่ะหืม กูรู้สึกว่ากูอะไรจะแตก ในไม่ช้า
เชื่อกูดิเชื่อกูดิ
อันนี้อะไรวะ อ้าว
<laughs> ไอ้เชี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ
ไปไป
ใส่
ไปไป
แล้วกูใส่เข้าไปฮะ
ไปไปไป
เออ อู้ แล้วไงอ่ะเอ้า
โอ้ยควาย
แล้วมึง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไข่โคตรโง่เลยเฮีย
ฮัลโหล
ไข่มันโง่ไม่ไหวเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มึงก็คืนไปดิ
กูขยับไม่ได้ <chuckles>
โอ้ยควายอย่าเสียเวลา
กูขยับไม่ได้แล้ว <chuckles> เออ
ไข่เป็นยาอ่อนไอ้สัส
เออฮัลโหลอ้า
มึงมา
เหี้ยกูดีจ้า
ไล่ไล่สองตัวนี่หมายความว่ายังไงวะ มึง
<laughs>
มึงคอมโบกันเลยเออ
<laughs> มันลื่น <laughs> กูขอโทษมันไอ้เหี้ยกูจะขึ้นมาเหยียบไอ้มันลื่น ขอโทษ
เย็ด
มัน
เออ
มันลื่น
เอ้า เอ้า อะไรวะ
<laughs> โถ่
อะไรวะ
ไอ้ควาย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยปิงกระจอกไอ้สัส
มันจะลงโทษทำไม รีบรีบ
กูรอรับเลยไอ้เหี้ย เออ
<laughs>
เอามองเลยเฮีย เออ
<laughs> เออโอเคโอเคโอเค
คิดซิ่งกับคุยอะไรอ่ะ อ๋อ
<laughs>
โอ้ยเย็ดแม่ อุ้ยกูจะได้ไข่ทองอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไลนิ่งแท็บอะ
กูโดดได้ไหม ไอ้สมัยตีแถบมันนะเฮ้ยฟรีสปิน
วางเลยกูวางเลยเหี้ย อุ้ยมุมโหด
เฮ้ย free spin ขอบคุณครับ มึงอย่ามาคิดจะแย่งคิวกู ไอ้เหี้ย เอ้าอะไรวะ
กูวางกับดักมัน อ๋อมึงต้องไปกดปุ่มเว้ยมึงต้องไปกดปุ่ม
โอ้ยเฮียใช้แรงงานไข่กดปุ่มชั่วมากไอ้เหี้ย
เออ <laughs> สู้ๆไข่เป็นยาอ่อน เฮ้ยกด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 ไม่ใช่มึงกลับมา เอา
เออกดเลย
หรือเปล่าวะ ไม่ปุ่มนี่ไงเออจริงด้วยเฮีย
กดเลย
แล้วกูก็ยังไงวะอ๋อสีแดง
โอเค
กดกดสีแดง
กด กดปั๊บกูขยับไม่ได้
<laughs> ไข่พิการไอ้เหี้ย
<laughs> มันขยับไม่เป็นใจเลย
<laughs> เออแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวกูจะรับยังไงเนี่ย ชิบหายแล้ว
ควายไม่แตกเลย
เอ
เออ
อ กูแม่ง pro player ว่ะ อุ้ย ฮึบ
เย่
เอ้ย
เย่
เมื่อไหร่ถึง checkpoint วะ
ไม่รู้
ตรงนี้ยังไงเนี่ย
โดดโดดโดด
นี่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 
ไม่รู้
ฮึบอ๋อเอากูกระโดดไม่ได้แล้ววะ ชิบหายละ
ไอ้เน็กเดินหน้าไอ้เน็กเดินหน้าไอ้เน็กเดินหน้าเออ
เออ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 โอเคโอเคโอเค โชคดียังเลยฮึบอ่า อุ้ยยังไงเนี่ยเนี่ย เฮ้ย <laughs> มึงจะรีบทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูขอดูแป๊บนึง
มึงจะเอาถาดกูบังถาดมันเหรอ เอ้ยมันไม่ได้เลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
อะไรวะกำลังใช้สมองเหรอ อ๋อ <laughs> กูรู้แล้วมึงทำอะไร
มึงมึงมึงทำประโยชน์หน่อยดิทำประโยชน์เพื่อสังคมไปขายปัญญาอ่อน
กูเพิ่งคลอดมาจากไก่ แม่ไก่สายพันธุ์สายพันธุ์อวบเลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่ไก่ตัวผู้ไอ้สัส
มันขึ้นยากเกินวะ อย่ากิ้งนะ
แล้วทำไมมึงลอยไปงั้นวะ
ว้า
มึงไฟกูไหมมึงไปเดี๋ยวกูจะชูนมึงเดี๋ยวกูจะชูนมึงมึง
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วทำไมมึงไหลออกไปแล้วทำไมมึงไหลออกไป
กูกูกูไม่อยากเชื่อใจมึงกูอยากเชื่อใจมึงแล้วเว้ย
เชื่อใจกู
มึงที่ทำมึงที่ทำพลาดให้ไข่ไหลไปแตะหญ้าไอ้เหี้ย
ไอ้ควายไอ้เหี้ย กูคิดสภาพดูแล้วแล้วแบบไอ้เหี้ย ไก่แม่งออกไข่ไอ้เหี้ยแบบแล้วไข่ก็ไปแตะหญ้าแล้วไข่ระเบิดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งหญ้าแม่งคงเป็นของที่แบบมีมีอันตรายมีภัยร้ายต่อไข่มากเลยอะ
มึงเชื่อไหมว่ากูจะล่วงลิฟต์
หลบโรหลบโรหลบโรหลบกูโบร
ทำไมมันมีไข่อยู่ด้วย
กูรับไข่คนอื่นได้ป่าวะ กูรับไข่คนอื่นได้ป่าวะ
รับไข่คนอื่นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูยืนรับสองคนเลย หลบกูอีหลอกเขาช้างเนี่ยเหี้ย ไอ้
เฮ้ยกูหายใจไม่ออก กูหายใจไม่ออก กูหายใจ โอ้ย ทำไมกูถึงแตกก็เมื่อกี้
โดนแรงจีบี้
โอ้ยท้องแข็งเลย อ้าว
ว้ายนี่นี่เราไม่จริงใจกันหมด
เฮ้ย
ไปขันยาว เสียงกู สภาพมันก็ไม่ได้อะ เหมือนคนตายเลย
ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปคลอง ขึ้น ขึ้นมา
ไข่ไข่
แม่ง
มึงสู้ชีวิตเหรอมึงมึงเตรียมไปเลยนะไอ้เหี้ยรายการมาหมดนี่อะ
เข้มละเข้มละ เฮ้ย
ค่อนข้างโหดอะ
เออ เก่งแล้วตอนเนี้ย
เออ
สักพักก็แตก
แล้วมึงจะพูดหาพ่อมึง
<laughs>